สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ Piggy Back เป็นวิธีการแต่งกล่องสมองกลอีกวิธีการหนึ่ง โดยปกติแล้ว รถที่ออกมาจากโรงงานจะมีกล่องสมองกล หรือ ECU ที่จูนปรับแต่งมาเป็นมาตรฐานจากโรงงาน ซึ่งมักจะจูนมาไม่แรงถูกใจเรา โรงงานจะจูน ECU มาเพื่อวิ่งบนถนน ลดมลพิษ ประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งถ้าเราอยากจะแรง เราก็คงไม่สนใจเรื่องพวกนี้ แน่นอนเราอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์ เช่น กรองอากาศ ท่อไอเสีย ปรับปรุงห้องเผาไหม้ เปลี่ยนหัวเทียน ปาดสูบ เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนแคม หรืออื่นๆ ซึ่งมันสามารถทำให้รถเราแรงขึ้นได้ แต่มันจะไม่สามารถแรงถึงที่สุด ถ้าเราไม่แต่ง ECU ก็เพราะ ECU เดิมๆจากโรงงาน เขาได้จูนมันมาเพื่อใช้กับสเปคเครื่องยนต์เดิม กรองเดิม ท่อเดิม ฉะนั้น ECU เดิมๆ มันก็จะไม่รู้จักกรองอากาศ ท่อสูตร หรืออื่นๆที่เราใส่เข้าไป ถ้าจะให้แรงขึ้น เราก็ต้องมีกล่อง ECU ที่จูนมาเหมาะสมกับอุปกรณ์ใหม่ที่เราใส่เข้าไปด้วย หรือหากล่องแบบจูนเองได้ แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี 1. Modify กล่อง ECU เก่า ถูกสตังค์แต่ได้ผลน้อย มีโอกาสพัง และที่สำคัญคือกล่อง ECU จะมีตำหนิไม่เหมือนเดิม 2. หาซื้อ ECU แต่ง อาจจะเป็นแบบจูนมาแล้วสำเร็จรูป หรือแบบกล่องเปล่ามาให้เราจูนเอง ข้อดีคือแรงขึ้นอย่างแน่นอน จูนได้ละเอียดกว่า ข้อเสียคือราคาแพง ต้องดัดแปลงวงจรเยอะ และติดตั้งแทนกล่องเก่า 3. Piggyback เป็นกล่องพ่วงจาก ECU เดิม มีทั้งแบบจูนมาแล้ว และแบบให้เราจูนเอง ข้อเสียคือจูนได้ไม่เยอะเท่า ECU แต่ง ที่สามารถจูนได้เต็มรูปแบบ แต่มีข้อดีคือราคาถูกกว่า และสามารถถอด Piggyback ออก กลับมาใช้งานกล่อง ECU เดิมได้ทันที ส่วนเรื่องการจูน Piggyback มันก็คือการจูนกล่อง ECU นั่นเอง เพียงแต่ Piggyback มันจะทำงานโดยดัดแปลงสัญญาณเข้าออกกล่อง ECU อันเดิม โดยให้ได้ผลตามแบบที่เราต้องการ Piggyback บางรุ่น เช่น ของ Power Commander มันจะมีปลั๊กสามารถเสียบเข้ากับปลั๊กสายไฟเดิมของรถได้ทันที จะเลิกใช้ก็ถอดออกแล้วเสียบปลั๊กกลับตามเดิม รถของเราก็จะคืนสภาพเดิมจากโรงงาน Piggy Back แบบจูนได้นั้น บางรุ่นเก่งจัด มีความสามารถมาก อาจจะสามารถตัดการทำงานของกล่อง ECU เดิมทั้งหมด แล้วตัวเองควบคุมเครื่องยนต์เองทั้งหมดก็ได้ ส่วนเรื่องการจูนนั้นหลักๆที่มักจูนกันก็คือ องศาจุดระเบิด กล่องดีๆจะสามารถกำหนดที่รอบเครื่องยนต์ได้ละเอียดกว่า หัวฉีด ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ที่เหมาะสมกับรอบเครื่อง ท่อไอเสีย กรองอากาศ หรือกรณีสนามแข่งที่แตกต่างกัน บางรุ่นสามารถเก็บสถิติข้อมูลต่างๆของรถได้ด้วย เช่น การใช้น้ำมัน จังหวะคันเร่ง จังหวะกดคลัตช์ จังหวะใส่เกียร์ การจูนโดยทั่วไป เราจะสามารถโปรแกรมไว้เป็นชุดๆ หรือที่เรียกกันว่า map ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้ กล่องบางรุ่นก็สามารถเก็บ map พร้อมใช้งานได้หลาย map เวลาจะใช้ map ไหนก็กดเลือกเอา การจูนอัพเครื่องยนต์นั้น ถ้าจะเอาแบบสะดวกสะดวก ก็มักจะทำกันที่ dyno test แบบว่าจูนไปวัดเครื่องไป แต่ถ้าต้องการแบบละเอียดละเอียดจริงๆ ก็ต้องไปจูนเพิ่มเติมที่ข้างสนามด้วย หรือไม่เช่นนั้นก็พกโน้ตบุ๊กสักตัวเข้าไป แล้วจะจูนตรงไหนก็ตามสบาย ขับไปจูนไปก็ได้ครับ แต่ถ้าเราคิดจะใช้ Piggy Back นั้น หมายถึงว่าเราได้แต่งรถครบถ้วนแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งอย่างน้อยๆ ก็ต้องมีท่อใหม่ กรองใหม่ แล้วจึงไปหากล่องมาจูนเสริม เพราะถ้าใช้กล่องจูนอย่างเดียวแบบนี้ เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ